แม่ครับ ผมฝากเจ้านวลด้วยนะครับแม่ เดือนหน้าผมถึงจะได้กลับมาช่วยทำนา ผมไปแล้วนะครับแม่
ค่ะ พระคุ้มครองนะลูกนะ เดินทางปลอดภัยนะคะ
ขอบคุณครับแม่ ไปนวลลูกขึ้นรถ เดี๋ยวพ่อจะไปส่ง
เด็กๆ คุณครูมีข่าวจะมาแจ้งนะคะ ผู้อำนวยการได้ให้คำสั่งครูมาว่า ให้ชุมนุมนาฏศิลป์ของเราจัดการแสดงหนึ่งชุด คุณครูคิดว่าจะเอาชุดที่เรากำลังซ้อมกันอยู่นี่แหละ คือชุดรำสีนวล ไหม พร้อมไหมลูก คิดว่าพร้อมหรือยัง พร้อมเนาะ เดี๋ยวเราทบทวนท่ากันอีก ตอนนี้เราต่อท่าได้เกือบครบจบเพลงแล้ว ครูคิดว่า ความสามารถของพวกเธอต่อจบทันงานเกษียณเดือนหน้าแน่นอน อ่ะ เดี๋ยวทบทวนเลยนะคะ เริ่มซ้อมกันเลยค่ะ เด็กๆ ซ้อมกันเยอะๆนะลูก ใกล้จะได้ถึงวันแสดงแล้วนะคะ เพื่อการแสดงของเราจะได้สวยที่สุดและสมบูรณ์ที่สุด เอาวันนี้ไว้แค่นี้ค่ะ แล้วพรุ่งนี้เจอกันใหม่ ไปได้ลูก
นักเรียนทั้งหมดกราบ
สีนวล มานี่สิลูก
ค่ะ ค่ะ
นวล
ค่ะ
พ่อคะหนูไปโรงเรียนกันนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีลูกนนท์เดี๋ยวก่อน
คะ
นี่มันอะไรกัน พ่อบอกแกแล้วใช่ไหมว่าไม่ไปรำอีก แกอยากเต้นกินรำกินเหรอ มันจะเลี้ยงปากเลี้ยงท้องแกได้เหรอ
พ่อ
ทำไมแกทำแบบนี้ทำไมแกไม่เชื่อพ่อ
พ่ออย่าทำอะไรกับพ่อหนูนะพ่ออย่าพึ่ง พ่อ
เอามานี่เลย ไป ถ้าแกยังไปรำอีกนะ
พ่ออย่าทำ
พ่อจะให้แกย้ายโรงเรียน วันนี้ไม่ต้องไปโรงเรียนเลย
พ่อ
เข้าไปในบ้านเดี๋ยวนี้
พ่อ พ่ออย่าทำพ่อ พ่อ
เป็นยังไงกันบ้างเด็กๆเย็นนี้จะแสดงแล้วนะลูกพร้อมไหมคะ อ่าดีมากมาครบหรือเปล่าหนึ่งสองสามสี่ห้าหายไปไหนคนนึงลูก
สีนวลไม่มา
ฮะ
ไม่มา
จริงหรือเปล่า
จริงค่ะไม่เห็นตั้งแต่เมื่อเช้าแล้วค่ะ
ไม่เห็นตั้งแต่เมื่อเช้า คุณยายคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะอาจารย์
คุณยายคะเมื่อเช้าสีนวลไม่ไปโรงเรียนไม่ทราบว่าไม่สบายหรือเปล่าคะ
ไม่รู้เขาเป็นไรค่ะเมื่อเช้าเห็นทะเลาะกับคุณพ่อเขาค่ะ
ทะเลาะกับพ่อเหรอคะ
ค่ะ
แล้วตอนนี้คุณพ่อเขาอยู่ไหนคะ
อยู่ทุ่งนาค่ะ
คุณเชิดคะ
อ้าวคุณครูสวัสดีครับ
คุณเชิดสวัสดีค่ะ
คุณครูมีธุระอะไรหรือเปล่าครับ
คุณเชิดวันนี้ที่โรงเรียนมีการแสดงแล้วสีนวลก็ได้เป็นนักแสดงด้วยแต่วันนี้น้องไม่ได้ไปโรงเรียนไม่ทราบว่าคุณเชิดรู้หรือเปล่าคะ
ผมรู้ครับ แต่ผมไม่ให้ลูกไปเองครับ
อ้าวทำไมทำอย่างนั้นล่ะคะคุณพ่อ
ผมอยากให้ลูกผมเรียนหนังสืออย่างเดียวครับครู ไม่อยากให้ทำกิจกรรมอื่น โดยเฉพาะเรื่องการฟ้อนการรำผมว่ามันไร้สาระครับ
คุณรู้ไหมคะว่าสีนวลชอบกิจกรรมนี้มากแค่ไหนแล้วการเรียนเขาก็ไม่ได้เสียหายอะไรด้วยคุณรักลูกคุณหรือเปล่าคะ
ก็เพราะผมรักลูกครับครู ผมต้องทำแบบนี้ครับ
ถ้าคุณเชิดรักลูกนะคะคุณเชิดควรจะให้ลูกของคุณเชิดทำในสิ่งที่ลูกของคุณรักด้วยนะคะ คุณครูกลับแล้วล่ะค่ะ
คุณครูครับ ถ้าลูกสาวผมไปตอนนี้ทันงานไหมครับ
คุณอนุญาตลูกคุณแล้วใช่ไหมคะ
ครับ
ทันค่ะ
นวล ทำตามความฝันนะลูก พ่อขอโทษนะ
คุณครูสี่ท่านคะพวกหนูพร้อมแล้วค่ะ